สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน มื้อนี้คนผู้ฮ่ายสิมาแต่งหน้าให้เบิ่งเด้อ เอา แยงเข้าไป แยงหน้าเข้าไป ขั้นแรกก็ทาครีม ทาครีมบำรุงผิว เราสิแต่งหน้าแบบง่ายง่ายมื้อนี้ สไตล์สาวออฟฟิศ เอ้า มื้อเช้าบ่ได้แต่งหน้า พักเที่ยงก็เลยมาแต่งหน้า ว่างว่างก็เลยถ่ายคลิปให้เบิ่งนำ เอ้า แต่งไปขี้โม้ไป เราก็ทาครีม ทาให้มันทั่วหน้าพู้นล่ะ เอ้า เบิ่งแหน่ เบิ่ง สไตล์ง่ายง่าย เครื่องสำอางน้อยน้อย สำหรับคนงบน้อยจั่งพวกเรา เอ้า ทาทาทา ทาหน้า ทาให้มันทั่ว เสร็จแล้วก็ทาคอเด้อบาดนี้ เอ้า ยังบ่แล้ว ยังบ่แล้ว ต่อไปเราก็มาทำการรองพื้น แตะแตะแตะ แตะตามจุดต่างต่าง แล้วก็ลูบให้มันทั่วเด้อจ้า เอ้า แตะแก้มสองข้าง คาง ดัง หน้าผาก ใต้ตา แตะเข้าไป ทาหลายหลาย ปิดไว้รอยจุดด่างดำอยู่หน้า แล้วก็ลูบลูบลูบ คันผู้ใด อั่น มีเวลาหรือว่า เอ่อ บ่ขี้คร้านล้างฟองน้ำคือจั่งข้อย ก็ใช้ฟองน้ำตบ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 ได้เด้อจ้า เอา เสร็จแล้ว ทาคอ รองพื้นคอต่อ เราบ่ทาคอบ่ได้เดะ มันสิหน้าขาวคอดำบ่แม่นเดะ <coughs> พู้นน่ะ ทาคอเสร็จ เอาคอนซีลเลอร์ อั่น มาทาใต้ตา ปกปิดรอย รอยดำใต้ตา เอา ทาแล้วก็ค่อยค่อยเอานิ้วเกลี่ย เอานิ้วแตะ <coughs> เสร็จแล้วก็นิดหน่อย คนมีแผลเป็นจั่งเราก็ต้องปกปิดด้วยคอนซีลเลอร์ แตะแล้วแตะอีก อันนี้แผลเป็นจากอีสุกอีใสเด้อจ้า รักษาจั่งใดก็บ่หาย แต่งหน้าช่วยเอา เสียงอาจจะแปลกแปลกแหน่ เพราะว่าตื่นเช้ามาเว้า <coughs> ไป ตุ่มขี้แมงวอกแมงวัน แตะให้เบิด เอา ใต้ดังก็ยังแตะ ทาไปเรื่อย ปิดให้เบิดหม้องใดที่บ่มัก ต่อไป แนวปัดแก้มนี่ล่ะ ทาขอบตา สไตล์ง่ายง่าย เครื่องสำอางน้อยน้อย มีหยังก็ใช้อันนั้น เอา ทาไปนำแล้วก็ อั่น เบินไปนำ เอา ทาให้ครบสองข้างเด้อ อย่าไปทาผู้ อั่น ข้างเดียวเด้อ บอกไว้ก่อน เขาสิหาว่าบ้าเดะ ทาเข้มเข้ม แดงไว้ก่อน เดี๋ยวอ่อนเอง เอา ทาเสร็จแล้วก็เอามือเบินเบินเบินอีกรอบหนึ่ง ให้มันดู smooth อืม ยังแดงบ่พอ แดงบ่พอ จิ้มมาแตะอีก เออ โอเค ต่อไป ตาเสร็จ ปัดแก้มตั่วบาดนี้ เอา ปัดหลายหลาย เราสิบ่ปัดขึ้นเด้อ เราสิปัดไปทางข้างเอาเด้อ ปัดขึ้นมันคือจั่งผู้เฒ่า ปัดไปทางข้างเอา รู้สึกว่าเจ้าของดูเด็กลง <laughs> จักคิดไปเองหรือว่าจั่งใดบุ <coughs> เอา อันนี้ก็ปัดเข้มเข้มไปเลย ปัดแดงแดงโลด เดี๋ยวก็ทาแป้งทับ อืม ปัดเสร็จแล้วแยงแหน่ แยงเจ้าของ อืม โอเค เรียบร้อย ทาแป้งเด้บัดนี้ ทาแป้งทับไปเลย มันจะ มันก็จะพอดีที่เราปัดไป เอา ทาจนว่าทั่ว ทาเทิงหน้าเทิงคอ กดกดลงไป บ่ต้องลูบเด้อจ้า กดเอา พู้นน่ะ ทาฟ้าวเข้าใกล้ อั่น บ่ายแล้ว ก็เลยฟ้าวทา เอา แล้วที่สำคัญเราต้อง เอาแตะแผลเป็นเราแหน่ เอา เอามือจับแป้งมาแตะแตะแตะให้มัน ให้มันแน่น เอาปัดขนคิ้วบัดนี้ ที่เราต้องปัดคือเราปัดฝุ่นแป้งที่เราทานี่ออกจากคิ้ว เพื่อเราสิเขียนคิ้ว ต่อไปก็เขียนคิ้ว อันนี้ข้อยเริ่มเขียนกรอบคิ้วก่อนเด้อ แล้วเขียนบ่คือบ้านคือเมืองเขาเดะ เขียนหางสองข้างก่อน ถ้าหางสองข้างมันส่ำกัน เอ้า มันก็ถือว่าใช้ได้แม่นบ่ เขียนหางแล้วก็เขียนใต้คิ้ว วาดขอบคิ้ว วาดกรอบคิ้วเสร็จแล้ว เอาวาดต้องวาดสองข้างเดะ วาดทีละข้างบ่ได้เดะ ต้องเบิ่งให้มันเท่ากัน เนี่ย กรอบเสร็จแล้วก็ระบายเด้อบัดนี้ ระบายคือจั่งระบายสีนั่นล่ะ ระบายไปเลยให้มันทั่ว บ่ต้องข่มเดะ ทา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 ไปซื่อซื่อ เพราะว่าเดี๋ยวเราสิเอา อั่น แปรงปัดอีกอยู่ เอาเอาเอา ระบาย เอา ข้อยเขียนคิ้ว อั่น ประมาณห้านาทีล่ะจั่งสิแล้ว เน้นอยู่หั้น บ่แล้วจักเที่ย เอาระบายไป เนี่ย ระบายแล้ว เอา ปัดตั่วบัดนี้ เอาแปรงอยู่หาง ปัดไปนำ ให้มันสมูท ให้มันเบิร์น เอา เพื่อความคมของคิ้ว เอาคอนซีลเลอร์แตะใต้คิ้วอีก แตะใต้คิ้วหม้องปลายคิ้วสองข้างเลย แตะเสร็จแล้วเราก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มัน ให้มันบ่ขาว ให้มันสิคือจั่งลิง เอา บัดนี้ไล่ดังบัดนี้ เอาง่ายง่ายเลย ใช้ซอเขียนคิ้วนี่ล่ะ เขียนขึ้นมาโลด แล้วก็เอามือถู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  อยากได้โด่งส่ำใดก็เขียนเอา เขียนส่ำใดก็โด่งส่ำเก่าหั้นล่ะ แค่รู้สึกว่าเจ้าของดังโด่งขึ้นซื่อซื่อ เอา พู้นน่ะ เขียนมาแต่หาง แต่มา มาแต่หัวคิ้วพู้นน่ะ เอา ขีดเข้าแล้วก็เบิร์น เบิร์น อันนี้เขาเอิ้นว่างัดดังว่าติ งัดขึ้น งัดให้มันขึ้นสูงสูง พู้นน่ะ แยงบัดนี้แยงเจ้าของนำ เขียนไปแยงไปเดะ เขียนไปบ่แยงบ่ได้เดะ มันสิเบิ่งบ่ได้ เอา <coughs> มา งัดมาจนฮอดปลายพี้ละ จนพอใจพี้ละ เออ เอายังบ่แล้วยังบ่แล้ว ต่อไปกรีดตา กรีดตามมักเลย มักหนากรีดหนา มักบางกรีดบาง มันแล้วแต่สไตล์ของเราอันนี้ การกรีดตามันเป็นเทคนิคส่วนบุคคลเด้อจ้า ข้อยอาจจะดูกรีดง่ายเพราะว่าตาบ่ได้ปิด มืนตาก็กรีดได้เนาะ บางคนมืนตาขึ้น เอ้า กรีดหนาปานใดก็ยังเหลียวบ่เห็นเพราะว่าตาปิด หนังตาปิด อันนี้ อืม ย้ำหางนิดหน่อย เน้นหางนิดหน่อย เอ้า กรีดกรีด นี่ กรีดเสร็จแล้วก็แยงจักหน่อย ทาลิปมัน <coughs> ต่อด้วย อั่น เขาเอิ้นว่าตีนบ่ หรืออิหยังสักอย่างนี่แหละ ลิปทินบ่ เออ ลิปทิน ทาข้างใน <coughs> ทาปากข้างในให้มันแดงนิดหน่อย แล้วก็เอาลิปแมตต์ทาข้างนอก สีชมพู ว่างหั้นทาสีแดงนี่สี อันนี้สีชมพู ทาเบิ่นเบิ่นเบิ่นตั่วบาดนี้ เอามือเบิ่นนี่ล่ะ เนี่ย ลิปแมตต์ อันนี้เราก็เฮ็ดทรงจะเลยปากเรามานิดหนึ่ง แต่ปากข้อยน้อยเฮ็ดจั่งใดก็บ่ใหญ่ อื้อ เป็นใด เปิดไฟแล้ว บ่ายโมงบัดนี้ แต่งแล้วพอดีเลย เอ้า สางผม <coughs> เอา หวีผม ตั่วบาดนี้ นั่นแหละ กินข้าวแล้วมานั่งแต่งหน้าเสย แต่งหน้าแล้ว บ่ายโมงพอดี เฮ็ดงานตั่ว เอ้า หวี แล้วแต่งจั่งใดก็บ่งามคือจั่งเขาดอก ได้ส่ำนี้ล่ะ เอ้า ถ่ายรูปเล่นตั่วบาดนี้ เอ้า กล้องสดเด้อจ้า แสงไฟมันแรงซื่อซื่อ เอา ถ่ายให้เบิ่ง หัวอยู่ อั่น ไฟอยู่เทิงหัวหน้ามันเลยมืด ต่อไปเฮ็ดจั่งใด ใส่แมส ใส่แว่นตา เฮ็ดงานตั่วบัดนี้ บ่ได้ไปไส แต่งเพื่อความพอใจของเจ้าของ